สวัสดีครับ วันนี้มาดูงานแม็คโครกันครับ สายแอร์รั่วครับ แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วครับ ความเย็นปกติแล้วนะครับ แอร์ทำงานความเย็นได้ก็คอมแอร์ตัดปกติแล้วครับ คอมแอร์ตัดแล้วนะครับ ความเย็นได้คอมแอร์ตัด แล้วก็คอมแอร์ก็ทำงานนะครับ คอมแอร์ตัดครับ คอมแอร์ทำงานครับ สวัสดีครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ สายแอร์รั่วครับ มีการเสียดสีนะครับ เป็นแผลเลยนะครับ แล้วก็เราไปตัดต่อนะครับ ใส่หัว ใส่หัวเชื่อมเป็น O-ring นะครับ เพราะว่าสายเส้นนี้ต้องสั่งจากศูนย์นะครับ เราหาซื้อด้านนอกไม่มีขายนะครับ สายแอร์รั่วหนึ่งเส้นนะครับ เรียบร้อยครับ ความเย็นปกตินะครับ เวลาแอร์เย็นคอมแอร์ก็ตัดนะครับ ตัวนี้คือคอมแอร์นะครับ หน้าคอมแอร์นะครับ เวลาความเย็นใช้ได้ก็ตัดปกติแล้วนะครับ ปกติแล้วครับ ตอนนี้ส่งงานเรียบร้อยนะครับ ระบบแอร์แมคโครเล็กนะครับ ก็จะมีแผงระบายให้ดีนะครับ เวลามีฝุ่นเกาะตามนี้ก็ต้องทำความสะอาดต้องเป่าต้องทำความสะอาดนะครับ ถ้าการระบายหม้อน้ำไม่ดีการระบายแผงร้อนไม่ดีคือแผงคอนเดนเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าระบายไม่ดีก็ทำให้เกิดปัญหานะครับ แรงดันสูงแอร์ไม่เย็นได้นะครับ ตัวนี้กรองแอร์ก็ยังไม่มีขายนะครับ ต้องไปสั่งศูนย์เหมือนกันนะครับเพราะหาซื้อแถวนี้ไม่มีขายก็เดี๋ยวเป่าทำความสะอาดให้ลูกค้าก่อนนะครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ สายแอร์รั่ว ตัดต่อให้เรียบร้อยนะครับ มาดูกรองแอร์ก่อนครับ ด้านในกรองแอร์สกปรกนะครับ ไปหาซื้อให้ลูกค้าแล้วไม่มีของนะครับ ร้านอะไหล่แอร์ทั่วไปไม่มีนะครับ ต้องสั่ง ก็เดี๋ยวทำความสะอาดเป่าให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ให้ลูกค้าใช้งานได้ก่อนนะครับ ส่งงานเรียบร้อยนะครับตู้แอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ความเย็นดีลมแรงดีอยู่นะครับ ใช้ได้เลยนะครับ รุ่นนี้ความความเย็นของแอร์ใช้ได้เลยนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ